สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะช่วงนี้น้ำไหลหลากเอาวิวน้ำนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฝากมาตอนเนาะค่ะเนาะเสียงดังมากเลยมาดามก็เลยต้องปิดเสียงเนาะค่ะฟังแต่เสียงมาดามไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป๊าดเสียงน้ำดังแห้งขนาดเนาะ นี่คือต้นต้นน้ำที่ไหลมาเนาะค่ะเป็นฝายน้ำล้นเนาะ ท่วมนาของมาดามหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะไปกินข้าวใส่เนาะปีนี้เนาะผู้ใดมีข้าวหลายเอามาฝากมาตอนเด้อค่ะเด้อพิกัดอยู่หนองบัวลำพูสุวรรณคูหาเนาะค่ะเว้าหยอกเว้าหยอกพ่อแม่พี่น้องอะเราไปดูตัวเลขแนวทางของลุงส่งนะคะเพราะว่าของลุงส่งเข้าอีกแล้วเด้อค่ะเด้อของลุงส่งเข้ามาอีกแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมเนาะค่ะเนาะอ่ะไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของลุงส่งนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องได้กับลุงส่งบ่เนาะค่ะเนาะของลุงส่งเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ ลุงส่งนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อลุงส่งเด้อ นี่ผู้ใดโศกใดหมานน้ำลุงส่งบ่เนาะค่ะเข้าเต็มๆนะคะหนึ่งเก้า แบบไม่ต้องกลับนะคะให้มาแค่สี่หางเด้อค่ะ เน้นๆเจาะๆเนาะค่ะเนาะ เน้นๆเจาะๆแล้วก็รูดเก้าตัวเดียวเนาะค่ะป๊าดสุดยอดเลยตัวรูดเนาะ วันนี้จับตามองเด้อค่ะมีใครได้ใครตามลุงส่งไหมเนาะเข้าเต็มๆแค่สี่หางนะคะ แค่สี่หางคอมเมนต์มาหน่อยนะคะถ้าใครได้ใครตามเนาะ เพราะว่าของลุงส่งก็ถือว่าเดินดีนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูประวัติก่อน เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าขอเบิ่งประวัติของลุงส่งนี้ว่าซั่น พอดีมาดามเก็บไว้ให้เนาะอ้าวหลุดไปสองงวดแล้วตัวนี้ หลุดสองงวดแล้วก็แตกสามตัวเนาะ แตกสามตัวเข้าสองตัวตรงๆเนาะ แล้วก็มาหลุดไปสองงวดแล้วก็มาเข้าอีกนะคะ งวดนี้เข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งประวัติไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามี เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาเนาะค่ะ ว่าของลุงส่งขอดูประวัติหน่อยว่าซั่น ของลุงส่งเคยแตกสามตัวมาสองครั้งแล้วมั้ง นะ แตกสามตัวโต๊ดมาสองครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็เข้าไปหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่ไม่ได้เข้าตัวตรงเนาะโอ้ตัวตรงเนาะแล้วก็ไม่ได้เข้าตัวเน้นเนาะ แล้วก็หนึ่งสี่เข้าตรงๆแต่ไม่ได้เน้นแต่ตอนนี้ลุงส่งตัดให้แค่สี่หางเด้อค่ะ น่าจับตามองนะคะ เมื่อก่อนให้หลายหางแต่เดี๋ยวนี้ให้แค่สี่หาง อย่าลืมว่าของลุงส่งเข้าสามตัวตดนะคะ งวดนี้เนาะ เดือนห้านะคะ แล้วก็มาเข้าสองตัว ห้าสี่ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ สองงวดติดเนาะ เอาของลุงส่งเข้าสองงวดติดแล้วก็เว้นตัวนี้ แล้วก็เว้นเนาะ แล้วก็มาเข้าอีก เป็นงวดที่สาม แล้วก็เว้น แล้วก็มาเข้าสองงวดติดจำไว้พ่อแม่พี่น้องของของลุงส่งเข้าสองงวดติดแล้วก็จะเว้นวรรคหน่อยเนาะ โอ้มีการเว้นวรรคเด้ออย่าเว้นวรรคเด้อลุงส่งเด้อ งวดต่อมานี่ขอให้เข้าเด้ออย่าอุ้ยอุ้ยขอโทษขออภัยอย่าเว้นวรรคเด้อลุงส่งเด้อ อ่าแล้วก็เว้นวรรคมาเนาะอ่าเข้าแต่ตัวรูด เอาแม่นๆเด้อลุงส่งเด้อห่วยผู้ใดสิบ่อยากให้แม่นเนาะมาดามมาติ งวดนี้แตกสุดๆแตกสลุย สามตัวโต๊ดสองตัวบนตรงๆแบบไม่ต้องกลับแค่สี่หางเนาะ พอมาให้สี่หางแตกกระจุยเลยเนาะค่ะ งวดนี้ไม่ผ่านเนาะ หยุดไปสองงวดกลับมาอีกแล้วนะคะงวดนี้ไม่ผ่าน แล้วงวดนี้กลับมาผงาดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ดีใจกับคนที่ได้กับลุงส่งเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ มาจับตามองใหม่เนาะค่ะ จับตามองใหม่ว่าลุงส่งจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราให้ดูไปเลยเนาะค่ะว่าลุงส่งให้ตัวไหน แล้วค่อยมาดูว่ามีของใครเข้ามั่งเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าใครแคปหน้าจอไม่ทัน ไม่เป็น เดี๋ยวมาดามอ่านให้เนาะค่ะเนาะเตรียมสมุดปากกาเด้อค่ะเด้อ เตรียมสมุดปากกานะคะนี่จะเป็นของลุงส่งที่ให้มา จัดกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวยๆงามๆจะได้แคปหน้าจอ จะเป็นของลุงส่งที่ให้มางวดวันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์ ที่จะถึงนะคะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ลุงส่งให้มารูดห้าตัวเดียวลาวพัฒนา เลขหลักก็จะมีหนึ่งเจ็ดเก้าห้าตัวนี้มาดามเขียนใกล้กัน เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้บ่แม่นจับคู่ดอกเพิ่นจับให้แล้วพี่ สองตัวแค่สี่หางนะคะ สองตัวสี่หางเอาลุงส่งบ่ให้สามตัวบ่วะ นะหรือว่ามาดามเขียนผิด เบิ่งให้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง บานไทยเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะยังบ่ทันได้ลงให้ ลุงส่งให้มาอย่างนี้จริงๆค่ะไม่มีสามตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ่มีสามตัวเนาะค่ะเนาะ มีแต่สองตัวนะคะ มีแต่สองตัวไม่มีสามตัวอ่ะ เรามาติดตามชมว่าของลุงส่งจะเป็นยังไงจะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้เนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ตัวกันก็จะมีหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะคะ เด่นสุด เจ็ดพะนะ เด่นสุดเจ็ด คือรูดห้า รองหกวะนะ อ่ะจัดไปพ่อแม่พี่น้องอาจจะเป็นสูตรใหม่ของลุงส่งก็ได้ อันนี้มาดามเว้าเองเด้อค่ะเด้อ มาดามวิจัยและวิเคราะห์เองเด้อค่ะบ่แม่นลุงส่งวิเคราะห์เด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าใจตรงกันนะคะ อามาดามอ่านให้อีกรอบหนึ่งนะคะถ้าใครจะตามของลุงส่ง สองตัวสี่หางหนึ่งห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด ห้าเก้าห้าห้าตัวกันก็จะมีหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าห้าเอ้า บ่ให้กลับบ่ลุงส่ง ให้เน้นๆแบบไม่ต้องกลับใช่ไหมเพราะว่ากลับให้แล้วเนาะนี่เนาะ แสดงว่าเพิ่นให้มาเน้นๆบ่ได้กลับอ่ะพ่อแม่พี่น้องกลับไปเด้อค่ะอย่าว่าบ่กลับเนาะ แล้วก็ตัวเด่นนะคะเจ็ดกับหกว่าซั่น เอาแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะหางเดียวโคโลพ่อแม่พี่น้องห้าเจ็ด อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องวงกลมไว้เด้อค่ะเด้อห้าเจ็ดนะคะ อ่ะ ชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นของชอเชษชัยเนาะค่ะของชอเชษชัยอย่าลืมว่าเดินดีมากเหมือนกัน มาบ่อยมากแต่ไม่ค่อยได้สังเกตเนาะค่ะมาเงียบๆรอติดตามชมเดี๋ยวจะลงให้ของเขาเข้าไปหนึ่งเก้า ตรงๆแบบไม่ต้องกลับตัวรูดมาทั้งบนและล่าง กอดคอกันมาเนาะ จับตามอง แล้วก็ของซองสุวรรณลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะ เพราะว่าของซองสุวรรณของเขา งวดก่อนแตกสามตัว ตรง เอฟ ซี อย่าฝ่าว่าเด้อ ปัจจิว่าเอาแต่อันเก่ามาเว้าคลิปใดก็เว้าบางท่านบางคนเพิ่นเพิ่นบ่ได้เบิ่งทุกคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าใครดูทุกคลิปก็กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ เพราะว่าทุกบางท่านก็จะดูเป็นบางคลิปเนาะค่ะอ่ะ ของซองสุวรรณเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเข้าตัวกลับแต่ก็ถือว่าเข้าสองงวดติดแล้วนะคะงวดก่อนเข้าสามตัวตรงๆแล้วก็สองตัวบนตรงๆเนาะค่ะ งวดนี้ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้ทั้งสองช่องเนาะค่ะเนาะ มาดามคำนวณชาแนลช่องใหญ่ช่องหลักนะคะแล้วก็ มาดามคำนวณสองเด้อค่ะลงคลิปให้แล้ว ของปู่ศูนย์เจ็ดก็เข้าไป เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเด้อค่ะเด้ออ่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่เด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ แล้วก็ของอปอยเป็ดก็เข้าไปแต่ตัวรูดนะคะหกนะคะ ถ้าใครต้องการ เอฟ ซี ต้องการของใครคอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะ จะให้ลงของใครก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ของเลขมีที่มาเขาเข้าไปแต่ตัวรูดเด้อค่ะเพราะว่าของเขา งวดก่อนเข้าไปนะคะที่สี่แปดแปดสี่แบบไม่ต้องกลับเนาะโอ้กลับอยู่กลับอยู่เข้าตัวกลับแต่ตัวแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะ อยากให้ตามของผู้ใดก็บอกมาเด้อพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ของมาดามก็เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ อ่าคลิปนี้ แคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ